ว่าจั่งใดก็เจ้เว้าใหม่ก็ดู
ฝันวะ
ได้ยินบ่ชัดค่ะ
อืม
ฝันว่าจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง
มันก้อนหัวก้อนฝันนะ
นี่คือ
ฝันว่าเด็กกุ้ง
นี่ฝันงวดก่อน
จ้า
กุ้งมันก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
เออ มันก็เป็นเก่าอยู่แล้ว มันก็ได้ออกเก่าศูนย์เก่าซะ
ค่ะ อืม
อืมปล่อยปล่อยไปแบบศูนย์เก่าสามศูนย์เก่าวะ
ห้าศูนย์เก้า
หาศูนย์เก่าเนาะศูนย์เก่าเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเนาะเจ๊ปอย
เจ้ปล่อยตัวใดก็ค่ะงวดว่างหัน
หาศูนย์เก่า
ปล่อย ห้าศูนย์เก้า
กับเก่าเก่า
ป้าดตัดเลนกับศูนย์เก้าเลยเนาะ
เออสันตัดเลยมันก็ได้อยู่นะ
ป้าด
เอ้าถือว่าจับ
เราจะได้สามตัว
จ้า
ปล่อยแค่หางเดียวเม็ดเดียวแม่นบ่เจ้
จ้าครับมาส
ป้าด
มาสามคนผู้ชาย
อืมผู้ชายมาสามคนเกือบแตกสามตัวบ่ได้นี่
อืมตู่พ่อมามิผู้บ้ามาสามคนมุ่นน่ะ
อืม
เขาใส่รถที่รถป้ายแดงมาเท่านั้น
อืมผู้บ่าวมาสามคน
คนมาจักเทียอืม
อืม
เอฟซีมาสามคน
บ่
ถ้าคอนมาเทีย
โอ
มาสาม้คน มามึงจะจอ
ผู้บ่าวมาสามคนพี่น้อง
อืม
เกือบ
อันนี้ก็ได้แล้วละคือกับฝันแล้ว
ฮะ ฝันแล้วบ่งวดนี่
อืมปล่อยไปเขาเจอแล้ว
ค่ะ
บอกเจ้ามาอีกอยู่
ค่ะ
เมื่อปล่อยไป
ฝันว่าจั่งใดน้อบาดนี้
ปล่อยไป
งวดที่แล้วก็แม่น แม่นอยู่ฝันแล้วงวดนี้ฝันว่าจั่งใดน้อค่ะ
อืม อืม ฝันอยู่เพิ่นบอกว่าเลขสามโตวหมดนี้นบอกเขาปล่อยไปแปดห้าศูนย์
ตัวเจ้ แปดห้าศูนย์
ฝันว่าจังไดเจ๊
งวด งวดนี้เพิ่นมาบอกสามโตแปดห้า
เพิ่นมาบอกเลยบอกเพิ่นนี่เป็นผู้ใดผู้จังใดเจ๊
ผู้ใด
อย่าพูดแหละอย่าพูดจังเท่านอนไปมาบอกเฮาแหม่
ผู้
เห็น
ผู้น้องหานอีกบ่
อืม อืมแล้วมาจะใส่
เห็นหน้าเพิ่นบอกหรือว่าเป็นเสียง
โอ้ เขานอนอยู่ในเฮียนมาบอกเฮาหล่นนอนมาบอกนอนฝัน
อืม
นะ
อ๋อนอนอยู่ในเฮือนมาบอกเลย
อืมเจ้าที่เฮียนเขาดีดีฝันซื้อได้ทุกงวดนอนหากับฝันโหลด
แปดนี่
นอนอยู่หลังใดนี่บ่
ทั้งนั้นเหรอ
อืมหลังใหญ่ๆนี่เนาะเจเนาะภูมิเฮือนเพิ่นดี
อืม เขาร้ายหัวเลยเฮาเฮาเอาบ่ปิดเฮาแปลว่าปิดเนี่ย
ค่ะ
นะหวดสองเกตคือกันมาสองเกตปัดฝันเห็นพญานาคสองโตอยู่พุ่น
ค่ะ
เฮาเห็นแปลว่าเก่าเก่าซะมันยาวยาวไหมนะ
ค่ะ
ยาวคือรถไฟติ
อืมเพิ่นบอกว่าว่ารถไฟเพิ่นว่าเป็นเกตพญานาคเกตก็ไปออกสองเกตซะมันแปลว่าตักยาวเป็นเลขเก่า
แต่บ่ถือคันเพิ่นบ่บอกเป็นโตมันก็บ่ได้เนาะเจ๊ให้เราไปแปล
แปลว่าเป็น เออมันบอกเป็นโตนะเออ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาบอกเป็นโต
อืม เออเขาบอกเป็นโต
เป็นเสียงมาเว้าบ่คะเจ๊
สองเทียอืม บอกว่า เก่าเด้อเก่าเก่าผมไม่ได้เบิ้ลเก่าซะเมื่อก่อน
หึ อืมแล้วงวดนี้เพิ่นมาว่าจั่งใดเกาะ
วันนี้เพิ่นก็ว่าบอกว่าแปดห้าศูนย์แล้วจะใช่เนี่ย
แปดห้าศูนย์มาสั่นพี่น้อง
อืมให้สามโต
มาบอกแล้ว
เพิ่นกระซิบ เพิ่นซิม หรือว่าเพิ่นเว้าเทิงดังดังเลยค่ะ
เพิ่น กระซิบใส่หูเฮาแหละเฮา แปดห้าศูนย์
ได้ยินเสียงเลยติ
อืมได้ยินเสียง
โอ้
ห้องใส่หูตอนฝันบ่เจ๊
ฝันล่ะถ้าตอนนั้นฝันถ้าฝันเราคงมีเป็นเป็นจั่งซั้น
อืม
เจ้โห
ห้องใส่หูสามโตโคโลพี่น้อง
อืมแปดห้าศูนย์แล้วปล่อยไปโลด
แปดห้าศูนย์
เออ
ป้าดตรงกันกับทะเบียนรถเจตังแท้เนาะบ้านนี่
มันสิ เออเพิ่นสิเขียนเอาเพิ่นสิแปลเอาดอกเฮ็ดเอาดอกตัดเอาดอก
ตรงกันกับทะเบียนรถเจศูนย์ห้าแปดแปดห้าศูนย์
อืม อยู่ไส
ของเจตังนี่แหล้ว
รถคัน
เลขเจตังได้นี่
ติ ที่ตังอยู่ไสรถเรา
รถเจตังบ่ได้เอามานี่หนูบ่ได้เอามานี่จอดอยู่เฮือนมนทการ
เจ้
แต่ว่ามักนำละเด้อเจ
อืมเอามา850เราปล่อยไปว่านไปจอดเจ้าให้เจ้า
ในฝันบอกสามตัวเนาะปู่น้องหานใช่ไหม
อืม
เพิ่นเว้าอิหยังต่อบ่
เออ
เพิ่นบอกเลขแล้วจ้ะ
เออมันบอกแล้วเราก็เลยฮูเมียขึ้น อ๋อ ก็เลยฮูเมีย อ๋อ
เพิ่นบ่เว้าอิหยังต่อเลย
เออบ่ว่าเราปึกเข้าหนาเลยบอกเป็นโต
ว่าจะได้ก็ปึก
อืม
แปลก็อืมปึกหนาเลยเลยบอกเป็นโตหนัก
หนาบ่
นั่งอยู่ดากรถ
ก็หนัก 50เลยนะหนัก50
ใครอยู่เนาะเพิ่นบ่ให้แปลเนาะ
บ่ให้แปล
เพิ่นบอกสามตัวมาโลด
เออ บอกสามตัวบ่ให้แปลเราเคยถือจั่งซี้ล่ะคันแปลเราแปลบ่เป็นซุยหน้าซุยหลัง
ฮะ คันเพิ่นบ่ให้แปลนี่มันโอเคอยู่เด้มันเป็นตาลงทุนอยู่
อา อา
คันแปลนี่มันก็จักสิแปลเป็นตัวใดเนาะ
อืมจักสิแปลเป็นตัวใด
ค่ะ
อาซั้นล่ะ
อันนี้บอกสามตัวนะคะ FC
เจ้าที่ให้อืม
แปดห้าศูนย์
นี่ล่ะ
ปู่หนองหาน
ถ้าผู้ต้องหาจักอยู่ไสให้เจ้าที่อยู่เรือนนั่นล่ะมาบอกเราโลด
บ่ อ๋อ
นอนไปฝันได้แต่เสียนาง
ฝันได้แล้วบ่เจ๊
ฝันได้ทุกเที่ยทุกเที่ยเรานอนไปอาจสิได้มานอนฝันไปมาบอกโลด
อืม
แต่ก่อนคือกันแต่คือเรียนว่ามันออกไปเลขออกซะ66บอกเรา66ก็ถือ
อืมงวดนั้นงวดหกหกนั่นบ่
เออเราก็ถือปึกเราปึกหลายแล้วบอกเป็นตัวค่อยได้
ก็บอกเป็นตัวค่อยได้ติ
อืม
อืมเป็นตัว
แต่มาให้เป็นปริศนามันแปลมันแปลไปหลายเนาะเจ๊
มันแปลยาก มันแปลยากเพิ่นเลยบ่บอกเป็นโตเลยเราค่อยได้
ดีแล้วเจบอก
อ่ะใส่ตัวเลขเพิ่นมาบอกเจ๊
อืม จ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า850เนี่ยพี่ดาก็เอา8558 0550มันซะแล้วก็กลับไปในนี่ตัว
หมุนเอาอยู่ในนั้นเนาะ
อันนี้เลขฝันเนาะเจ
จ้าฝันออก
ฝันว่าเพิ่นห้องบอกแล้ว
มันฮอกบอกแล้ว
ตัวหยังเจตัวใด
นี่ละ850นัก50เนี่ยล่ะ
อืม
บอกเพิ่นเนี่ย
นะหาศูนย์
บอก FC ซื้อ 50
อ๋อ บอก FC บ่เจ
เน้นห้าศูนย์
จ้า5005เนี่ย
ให้เพิ่นซื้อตัวนี้บ่ค่ะ
ตัวนี้นักตัวนี้นัก50
อ่าฟังเด้อพี่น้อง
อืมให้
มันสิ
นัก
เพิ่นนะ
บ่ทันมันสิบ่ทันโลด
นักหาศูนย์
เอาโลด
โอ้ญาติ FC บ่ทัน
มักอยู่เดะห้าศูนย์ก็ดาย
พัน พันคูณพันโลด
ฮะเอาเท่าใดก็
ฮะ
เอาพันคูณพันเราบอกเพิ่น
โอ้
เนี่ย
แปดห้าศูนย์
จ้ะ
พันคูณพัน
พัน
แสนลด
ถึกแล้ว
คูณพัน
แล้วได้แสนแล้ว
ถึกแล้วบอกเพิ่นเอาเงินมาให้เจได้นี่
ฮะ
ฮะ
ถึกแล้วบอกเอาเงินมาให้เจได้นี่
แน่ถือแล้วอย่าลืมเจวอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกสามตัวตรงๆ
จ้า นี่นะ ถามตัวตรงๆนี่
ให้ซื้อไว้เท่าไหร่เจ
เจ้า เจ้าเอาเถอะไปห้าร้อยคนห้าร้อยเจ้าจะใจกล้า
บ่
พันคุณพันเจ้าก็ได้เห็นแต่เงิน
โอ
เจ้าได้รถ
้ ค่ะ
อยากได้รถป้ายแดงเจ้าก็เถอะไหม
นี่
แปดห้าศูนย์นี่ล่ะ
โอ
ป้าเจเจ
นี่รถแดง
รถทะเบียนเจตังเจตังเอาพันคูณพันดีกว่าเนาะ
้
จ้าเจตังก็บอกว่า
เนาะ
เจตังคือมันโง่เนาะ
ว่าจั่งใดก็ค่ะเจ้
เนาะ
อ่า
ผู้ใดอยากได้อิหยังเกาะ
ผู้อยากได้ก็ซื้อเอาเถอะเว้ย
รถอิหยังเกาะ
รถป้ายแดง
บ่
อืมเขาเขาขี่มาป้ายแดงนี่ล่ะบ่แม่นป้ายจังซี่นี่ล่ะ
บ่
รถส่วนตัวป้ายแดงชุดอะงาม
ใครอยากได้ป้ายแดงคือเพิ่นให้ซื้อเอาตัวใดก็เจ๊
เออเตแปดห้าศูนย์
ฮะไป
รถป้ายแดงอะเขาป้ายแดงเท่ๆนี่ล่ะ
โอ้
ป้าด
มันป้ายธรรมดาป้ายแดงที่ครึ่ง
เจว่า 1มิถุนายน68นี่คันไผอยากได้ป้ายแดงเตี้ย
จ้า จ้า ได้รถป้ายแดงเสื้อรถแปดห้าศูนย์
ซื้อ
โอ
สามตัวนี้บ่เจ
้
จ้า
โอ
สามตัวนี้ละ
้ จองป้ายแดงรอเลยตัวสั่นเลย
นี่ เอารถป้ายแดง รถไฟอันนี้มันไม่ใช่ป้ายขาวนี่เลยอันป้ายแดงๆยึดเพิ่งนั่นนะ
มันบ่งามเนาะ อันแดงจึ้งครึ่งมันงามมันมา
บ่งาม
อืม
เจ๊
อืมแดงยึดครึ่งนะ
อันนี้มันงามโลดเนาะเจ๊เราอยากให้ได้ป้ายแดง
FC เขามาเมื่อนั้นเขาของเขาหกศูนย์
บ่
เอฟรถเขาเขามาว่ามาก่อนเขา
โอ้
รถป้ายแดง
มาบอก อืม
บ่
รถป้ายแดงเขาที่มาเขาออกมาใหม่อืม
ป้ายแดงเข้าหกศูนย์ ออกพร้อม
ออกมาใหม่
จักประตูเจจักประตู
อืม
จักประตูรถเพิ่นนั่น
สี่ประตูนั่นล่ะ
โอ้สี่ประตู ป้ายแดง
ป้ายแดง
แสดงว่าอั่นถูกหลายงวดแล้วเนาะ
รถ จักรถผู้ใด
โอ้
เขาเรียกว่า เอาเจ้าคือมีรถตะกี้เจ้าก็มีรถป้ายแดงมานี่ว่าสิไปแล้ว
บ่ แต่ว่างวดนี้นั่นไผอยากได้ป้ายแดงให้เอาตัวใดเจ้
แปดห้าศูนย์ล่ะ
เจวอเน้นเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ป้ายแดง
บอกคนนะเบิ่งเนี่ย FC บอกเขาเด้อมามาได้มาจองเอาไว้เด้อมันจะมาทัน
อืม
จองป้ายแดงบ่
จ้า
มันสิบ่ทัน
จองป้ายแดงรอเลย
ตัวไหนเจ๊
นั่นละแปดห้าศูนย์
จองไว้
แปด
ฮะ
ห้าศูนย์
อืม
แปดห้าศูนย์
บู๊ยศูนย์โอเคอย่างนี้เลยเหรอ
เจ้าซื้อสามตัวกับแปดหาศูนย์พันคนพันจะเจ้าไม่เงินหลาย เจ้าก็ได้หันตัวเนี่ยปูมันให้เนี่ยปูมันให้เพิ่นให้จังซี่
ค่ะ เอา
มาจังซี่แล้วปูเพิ่นสิมาเบิ่งแง่ว่าอยากได้ไอ้ตังมากอันนี้เดี๋ยวตังไอ้มาเด้อ
สาธุปู
เนี่ยปูเพิ่นให้อยู่เนี่ยปูเพิ่นให้
ทะเบียนรถเจตังให้ออกเด้อพี่น้อง
จ้าแปดห้าศูนย์ ชี้มาบ่ฝันติตัง
ฝันอยู่หนูฝันเห็นเจ
ฝันว่าจังได ฝันว่าจังได
ฝันว่าได้มาหาเจนี่แหละก็เลยเฝ้ามา
จ้ามาหาเจมาเอารถแปดห้าศูนย์
มาขอตัวดีน้ำเจ เจให้ตัวนี้บ่
จ้าเอให้แปดห้าศูนย์
เจว่าเพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าเลขทะเบียนรถเจตังอีหยังพี่น้อง
เจฝัน จ้าบ่รู้จักเจบ่รู้จัก
ปัดมาฮอดผัดมาบอกตัวนี้
เจบ่รู้ เออ มันตัวนี้ล่ะที่มาโศกมาหา มันได้เขากว่านี้ล่ะเล็กนี่ล่ะ
โอ้
ตัวใดก็เจ๊ไป
ว่าจะ
แปดห้าศูนย์นั่น
ออกป้ายแดง
ตัวนี้แม่นบ่
จ้า
เขากับทะเบียนรถเจตังเลยเนาะ
จ้าเจ๊ตังหัวก็พวกงามแต่
โอ้ยสาธุเจพันคุณพัน
เดี๋ยวนี้คือจังพวกงามหน้าขาวเพิ่นๆแท้
นะเจเนาะ
หน้าขาวคนเด่นหน้าเต็มจู๋หรู
มันสิถือลอตเตอรี่เนาะงวดนี้
ฝันฝัน
คนสิคนสิโซบ
มันสิโซก
สิเอาเลขเจนี่แหละเนาะพี่น้อง เพราะว่า
จ้าไปแต่เสียงมึงโด
มันตรงกันคักแน่แหม่
ไปเอาโด
เนาะเจเนาะ
โซกเขาตัวลูก
ซื้อซื้อป้ายแดงเลยเนาะบัดนี้
ที่มา ซื้อปลายแดงโลดตัวออกใหม่ขั้นใหม่ปลายแดง
อ่ะสิเอาคันใหม่เลย
จึงครึ่ง
เอาฟอร์จูเนอร์นะเจเนาะ
พอจะเนิร์ดโอ้เขาจะ
ฮะ
เอฟซีเขาซื้อมาใหม่แต่มาว่าน
บ่
เป็นพุ่นละ
เป็นป้ายแดงเลยบ่
เป็นรถป้ายแดงอ๋อ
โอ้ยเจตังก็อยากได้ป้ายแดงอยู่พี่น้องมักคักตัวนี้
มันเป็นป้ายจังซี่ป้ายแดงนี่ครึ่งรถส่วนตัวป้ายแดงนี่นะ
ค่ะ
เอาเบิ่งอยู่
จักประตู
อะ
จักประตูเจ๊
สี่ประตู เอามา
อืมสี่ประตู
อืม
มักนำเจวอบ่น้อพี่น้องนะคะ
แปด
แปดห้าศูนย์
ห้าศูนย์
จะมาว่ากับขี่สี่ประตูแล้วก็จะไปพุ่น
อืม ค่ะ
เขาเจ้ามาบอกเขาเจ้าแล้วเขาเจ้ามาเขาเจ้านะแล้วไปอีก
เมื่อคืนนี่ฝันอยู่แต่ว่าหากฝันว่านบเอาเลข
ท่านวางได้
แต่ว่าหากบ่ได้เลข นบสาธุเอาเลขซื่อๆ
ที่ ที่
แต่ว่าอันนบสาธุเอาเลข แต่ว่าบัดนี้
ที่ลาเราก็ไปเสี่ยงไว้เด้อ
เจ็บว่าเว้าก็มักน้ำอยู่
ตัวแปดห้าศูนย์ไปใส่หัวมันนอนไว้เด้อ
อืม
สันติลาฝันดีไปนั่นนั่นนี่ค่อยซื้อเอา
ค่ะ
อันฝันว่าขี้แตกขี้เหี่ยวบ่ได้ดอกคันฝันว่าได้เงินได้ทองเขามาใหม่ล้าได้ของได้หยังถือโลดตะกี้จังซี่
ค่ะ เอาเลขเจวอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักนำนะคะ FC ถ้าอยากได้ป้ายแดงให้เอาตัวนี้รถมันบ่เจ
ฟังเสียงเด้อ อืม จ้าไก่มื้ออีหลามาอีกเด้อคันว่างๆ
ค่ะ
อ่า
เห็นบ่
ค่ะเดี๋ยวมาอีก
ค่ะ
ให้พ่อนอนดีๆคักๆกัน
จ้ะ
จ้า
สิว่านั่นโลด
ก่อนเลขสิออกเนาะ
จ้ะให้พ่อเสียงคักๆกัน
เดี๋ยวเรามาตาม
มาตามมามาดูๆเนี่ย
มาตามเรื่อยๆนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
มาดู
มันค่อยบ่พลาด
มามา
มาแล้วคนเบิ่งดีดี
ค่ะ แมนให้
ค่ะ
มึงสิ
FC ถึงเนาะงวดนี้เนาะ
จ้าให้เขาเจ้าถูก
ผู้ใดเบิ่งเจตังก็ให้ถึงเด้อพี่น้องกับทีมงานกันนะคะ
ไปโลด
FC งวดที่แล้วนี่ศูนย์เก้าเนาะเจเนาะ
จ้าศูนย์เก้า
งวดนี้มันสิออกตัวใดเอาย้ำให้ FC นะ
ให้ซื้อลูกมันจะออกห้าศูนย์เนี่ยแปดห้าศูนย์
งวดนี้เนาะ
มันจะออก หัวก้อนมาออกห้าศูนย์ก้อนมาออกสามศูนย์เก้า
ค่ะ
เก๋บอกไผ่บอกห้าศูนย์เก้าเก๋ว่าเอาสองโตซะมาในเอฟซีก็เอาซะสองหาห้าศูนย์ศูนย์ห้าซะ
ค่ะ
อันตัดเอาเป็น อันไม่ได้สามตัวก็เอาสองตัวก็ได้
อืม
อันพี่เอาไว้นะ
ตามตัวตัวไหนก็เจ๊
เจ็ด แปดห้าศูนย์แปดนี่ห้าศูนย์นี่
ค่ะ
แปดห้าศูนย์มันเข้ามาแล้วลูก
เป็นแนวทางไว้พี่น้องแปดห้าศูนย์
เข้ามา จะค่อยเข้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เข้ามาเรื่อยๆ
ถ้าอยากได้ป้ายแดง
เข้ากับ
เอาคันนี้
อืม เอาฮะนี่เข้ากับเว้ากับกับว่าเข้าซับเอาเอาตัวอันเฮามีดวงเฮาก็ซับเอาตัวอยู่ในหัน
หมุนเอาเนาะเจเนาะ
อืม
แปดห้าศูนย์นะคะ FC
อืม
โอ้แม่งมีหยังคือมาหลายแท้บัดนี้อยู่หัวเจ๊
ผู้แปดหัวกันสิมา
โอ้ยยอมผมมาใหม่เนาะมันหอมเนาะเจรถหยองว่างามเลยยอมผมมาใหม่
หัวไม่มัน มันสิโศกสิมานอืม
เจบ่เห็นผมงอกเจตังนะ
แต่แม่งมี
<laughs> มีมาได้ใส่
แมงมีมันหลดตอมตอมคนงาม
จ้าก็งาม
ที่ออกป้ายแดง
ยอมอยู่ผู้เดียว
ยามันก็
ได้บาดนี่
ลงมา
มันสิโศกสิมาเขาเป็นสัจจะ
ยอม
ได้ยินบ่สิขี่รถป้ายแดงมาได้มาออกตัวนี้เนาะ
คิดว่าโลด
ตัวใดสิเอาป้ายแดงนะ
ก็แปดหาศูนย์นั่นเด้เอ้ายายคือว่าปากว่าติ่งหั่น
ฮะ
บ่อยฟังแล้วหั่นอย่าป่วยบ่อยฟังแล้ว
นั่น นั่น
เรา
บ่
ยาปูเว้าแล้ว ตัวใดยาปู
อืม
เราอัก
ว่า
ยาปู
เอา
แปดห้าศูนย์
เราสิอักเอา
แปดห้าศูนย์ก้อยกระจักเอาผู้เดียวหั่นละก้อย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ